บึงบอระเพ็ด สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีเนื้อที่ 132,737 ไร่ โดยมีอาณาบริเวณติดกับ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอท่าตะโก อำเภอชุมแสง และอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ และสิ่งที่ยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศของที่นี่ก็คือจระเข้น้ำจืดที่มีอยู่ตามธรรมชาติ โดยนายจิระเดช บุญมาก หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ เปิดเผยว่าเมื่อไม่นานมานี้เจ้าหน้าที่ได้สำรวจพื้นที่ของบึงบอระเพ็ด พบจระเข้น้ำจืดที่อาศัยอยู่ประมาณ 35 ตัว โดยพบการอาศัยอยู่ทั้งหมด 2 จุด จุดที่ 1 บริเวณปากคลองบอระเพ็ดประมาณ 20-25 ตัว และจุดที่ 2 อาศัยอยู่ที่บริเวณของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดประมาณ 10-15 ตัว ซึ่งจระเข้น้ำจืดที่อาศัยอยู่ในฝั่งของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดพบว่ามีการวางไข่ฟักตัวของจระเข้จำนวน 2 คอก โดยคอกแรกมีลูกจระเข้จำนวน 5 ตัว คอกที่ 2 มีลูกจระเข้จำนวน 3 ตัว จากข้อมูลในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดในรอบ 7 ปีที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกที่มีการฟักไข่จระเข้ออกเป็นตัวอ่อน ซึ่งก่อนหน้านี้พบเพียงการวางไข่ของจระเข้ แต่เมื่อฟักไข่กลายเป็นไข่ฝ่อ โดยสิ่งที่อาจทำให้พบจระเข้ฟักไข่ออกเป็นตัวอ่อนได้นั้น คาดว่ามาจากที่ระบบนิเวศมีความอุดมสมบูรณ์ พร้อมทั้งสภาพอากาศ อุณหภูมิ ที่อาจส่งผลต่อความเครียดของจระเข้เป็นไปในทิศทางที่ดี รวมถึงประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ในการไม่เข้าไปรบกวนแหล่งที่อยู่อาศัย จึงส่งผลให้จระเข้วางไข่และฟักตัวอ่อนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปประชาสัมพันธ์ รวมทั้งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ จึงไม่พบภัยคุกคามและการกระทำผิดในพื้นที่แต่อย่างใด ซึ่งแต่ก่อนนั้นที่บึงบอระเพ็ดก็มีจระเข้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และก็มาลดจำนวนลงในภายหลัง ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ